สวัสดีครับในวิดีโอคลิปนี้นะครับจะพูดถึง การสร้าง array 3มิตินะครับ จริงๆแล้ว โอกาสใช้งาน array 3มิตินี้ค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเราประกาศ array 4มิติก็ได้นะ5มิติก็ได้นะครับ ซึ่งการใช้งานก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆตามมิติที่เพิ่มขึ้น นะครับ ก็คือ1มิติเนี่ยใช้บ่อยสุดนะแล้วก็ตามด้วย2มิตินะ2มิติก็อาจจะคิดพวกเรื่องของ matrix นะเรื่องของ รูปภาพ bitmap อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ส่วน3มิตินี่ก็น้อยลงไปอีกนะแล้วก็4มิติก็น่าจะใช้งานน้อยลงไปอีกนะเรื่อยๆนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงการ ประกาศ array 3มิตินะครับ แล้วก็ การอ้างถึง ข้อมูลนะที่อยู่ข้างใน array 3มิติ นะครับ ก็ก่อนอื่นมาดูก่อนแล้วกันนะว่าเรื่องของคอนเซปต์นะว่า array 3มิตินี่เป็นยังไงนะครับ ก็เป็นแบบนี้ครับ ก็คือเป็น ถ้าเกิดพูดถึง array 2มิติก่อนนะ2มิติก็คือเป็นแผ่นถูกไหมครับ เป็นแผ่นแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็น array 2มิตินะครับ ถ้าเกิดเป็น array 3มิติเนี่ยก็คือเอาแผ่นเนี่ยนะครับ มาวาง ซ้อนๆกันนะหลายๆแผ่นนะครับ แผ่นเบอร์แรกนะแผ่นแรกนะครับแผ่นเบอร์0นะครับ แล้วก็ ซ้อนต่อไปอีกนะครับ อันนี้แผ่นเบอร์1นะครับ แล้วก็ซ้อนไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นเบอร์2นะครับ ซึ่ง แต่ละแผ่นนะครับก็จะมีหมายเลขแถวนะครับ แถว0แถว1นะครับ อันนี้ก็เป็นแถว 0แถว1นะครับเหมือน กันนะนี่ก็แถวเบอร์0เบอร์1นะครับ เสร็จแล้วก็มีหมายเลขคอลัมน์นะฮะคอลัมน์แรกก็คอลัมน์0นะฮะคอลัมน์เดี๋ยวเราใช้คนละสีแล้วกันนะครับ คอลัมน์0นะฮะคอลัมน์1แล้วก็คอลัมน์2นะครับ คอลัมน์0คอลัมน์1คอลัมน์2คอลัมน์0คอลัมน์1คอลัมน์2นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการอ้างถึงข้อมูลใน array 3มิติเนี่ยต้องใช้เลข3ตัวนะครับ ตัวแรกคือเลขสีเขียวนะครับเป็นหมายเลขแผ่นนะครับ ที่บอกว่าต้องการจะอ้างถึง จุด อันนี้แล้วกันนะครับ อันนี้กันแล้วกันนะครับ จุดนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็คือแผ่นที่2นะครับแล้วก็เขียนไปนะครับ แผ่นที่2นะครับ แล้วก็แถวนะครับสีส้มนะครับแถวที่0นะครับแล้วก็คอลัมน์ที่2นะครับ อันนี้คือ การอ้างถึงข้อมูลใน array ตัวนี้ครับ array ชื่อ A แล้วกันนะครับ ช่องนี้นะครับ ก็คือ202นะครับ เอาใหม่นะครับ ตัว นี้แล้วกันนะครับ อันนี้อะไรชื่อ A นะครับ ก็ตัวแรกคือหมายเลขแผ่นนะครับ คือเขียนรอไว้แล้วกันนะครับหมายเลขแผ่นนะแล้วก็ แถวนะเสร็จแล้วก็คอลัมน์ นะครับ แผ่นเบอร์0นะครับก็ใส่ไปนะครับแผ่นเบอร์0นะครับแถวนะแถวตรงนี้นะอยู่ที่เบอร์1นะครับ ก็เขียนหมายเลข1เข้าไปตรงนี้นะครับ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่0นะครับ อันนี้คือการอ้างถึงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวลอง ดูตัวนี้บ้างนี่นะตัว ตรงนี้บ้างครับ จุดนี้บ้างครับ โอเคนะครับแผ่นแถวคอลัมน์นะครับแผ่น เดียวกันนะแผ่นเดียวกับเมื่อกี้แผ่นเบอร์0นะครับแถวก็เดียวกันกับเมื่อกี้อีกนะฮะแถวเบอร์1นะครับ แล้วก็คอลัมน์คนละอันกันนะคอลัมน์เบอร์2นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการอ้างถึง array 3มิตินะครับโดยใช้เลข3ตัวในการที่จะบอกว่า อ้างถึงช่องไหนนะครับใน array 3มิติ นะครับ ต่อไปนะครับก็มาดูการประกาศนะฮะ array 3มิติบ้างว่าทำได้ยังไงนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เราก็ใช้เครื่องหมายวงเล็บนะครับสี่เหลี่ยมเพื่อประกาศ array นะครับ แล้วก็เขียนวงเล็บปีกาคู่กันเลยนะครับ นี่ไว้ที่หลังนะครับ array 3มิตินะครับก็คือเป็น array นะครับของ array 2มิติ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เขียนต่อนะครับว่า อันนี้เป็น array ของ array 2มิตินะครับ ก็ข้างในนะครับก็เป็น array 2มิติที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้แผ่นที่0นะครับแผ่นที่0ก็ เดี๋ยวผมลองใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ โอเคครับวาดเป็นรูปนะครับ แผ่นที่0นะครับ เป็นอะไร2มิตินะครับ มีเลข3 5 8แล้วก็1 2 7ตามนี้นะครับ นะครับมีหลายแผ่นซ้อนกันอยู่นะครับสมมติว่ามี3แผ่นแล้วกันนะครับผมก็จะมี คอมมาตัวนี้คั่นนะครับ แล้วก็ขึ้นแผ่นใหม่นะครับ แล้วก็มีคอมมาคั่น นะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ จริงๆปีกกาตรงนี้มัน เดี๋ยวค่อยเขียนใหม่แล้วกันนะครับ โอเคนะครับปีกกาตรงนี้ขอย้ายมันเป็นตัวนี้นะเล็กลงนะครับที่ไม่พอนะครับ เท่าที่ดูนะครับก็ตอนนี้จะมี3แผ่นนะครับก็คือแผ่นแรกนะครับ แผ่นที่2แล้วก็แผ่นที่3นะครับแผ่นที่2ผมก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ2แถวนะครับ ก็สมมติว่าวันนี้เป็น158นะครับ158นะครับ แล้วก็875นะครับตรงนี้875นะครับผมตรงนี้นะครับมีถูกบางนิดหน่อยนะครับ875นะครับ โอเคนะครับสุดท้ายนะครับแผ่นสุดท้าย ก็219นะครับ ก็เขียนตรงนี้ครับ219แล้วก็783นะ783นะเลข3โผล่มาตรงนี้นิดหนึ่งครับนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะครับที่เหลือปีกย่อยไม่ได้เขียนนะครับตั้งชื่อนิดหนึ่งครับว่า a แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับแล้วก็เซมิโคลอนตรงนี้ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการ ประกาศ array 3มิตินะครับ ก็คือคร่าวๆก็คือเป็น array นะครับ ของ array 2มิตินะครับ หรือเอาแผ่นมาซ้อนกันนะครับ แผ่นบนสุดแผ่นนี้นะครับ ก็คือแผ่นตรงนี้สีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เป็นแผ่นหมายเลข0นะครับ ถัดไปนะครับ แผ่นถัดไปนะแผ่นนี้นะครับ แผ่นสีส้มนะครับ เป็นแผ่นหมายเลข1นะครับ แล้วก็ แผ่นสีเหลืองแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเลยสีเหลืองนะครับ แผ่นสีเหลือง นะครับ เป็นแผ่นหมายเลข2นะแผ่นนี้นะครับ สังเกตว่าแต่ละแผ่นนะที่ผมวงไว้นะครับ ก็เป็นการประกาศ อะไร2มิตินะครับ ตามที่ได้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ นะครับ